ชี่กงนะครับชี่กงเนี่ยมีประวัติศาสตร์มานานตั้งแต่ยุคพันหนึ่งพันถึงห้าพันปีที่ผ่านมาเลยครับ ตัวชี่กงเนี่ยถ้าตามหลักฐานที่ปรากฏนะครับพบว่ามันเป็นลักษณะของการปฏิบัติตนเพื่อที่จะฝึกจิตใจของทางสำนักเต๋านะครับซึ่งก็จะมีนักบวชหรือว่าพระที่อยู่ในสำนักเต๋าเนี่ยเป็นผู้คิดค้นเริ่มต้นขึ้นมาครับ การนำชี่กงเข้ามานะครับของแพทย์แผนจีนมองว่าอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่ามันมีเรื่องของเส้นลมปราณเข้ามาเกี่ยวข้องการที่กระทำด้วยการชี่กงนะครับเราอาจจะอธิบายก่อนว่าชี่นะครับก็คือพลังงานอย่างหนึ่งแล้วก็คำว่ากงก็คือการปฏิบัติหรือว่าการกระทำบางอย่างเพราะงั้นพอคำว่าชี่กับคำว่ากงมารวมกันนะครับก็คือจะเป็นการปฏิบัติตัวอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดขึ้นนำมาซึ่งพลังงานจะสามารถแพทย์แผนจีนมองว่าการทำปฏิบัติชี่กงเนี่ยส่วนหนึ่งจะช่วยเสริมสร้างพลังงานให้แก่ร่างกายช่วยฟื้นฟูสิ่งที่สึกหรอหรือว่าทำให้การไหลเวียนของเลือดลมปราณในร่างกายของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นครับ การปฏิบัติชี่กงนะครับสามารถรักษาโรคได้หลากหลายมากอย่างเช่นการรักษาเรื่องของภูมิแพ้นะครับอาการปวดเมื่อยที่เป็นเรื้อรังมานานหรือแม้กระทั่งการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายการช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนหรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วยที่มีภาวะความเครียดนะครับสามารถใช้วิธีทำชี่กงนะครับเพื่อที่จะทำให้ช่วยในเรื่องของการลดความเครียดได้ด้วยครับการปรับสมดุลของชี่กงนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายแล้วแต่สำนักแล้วแต่อาจารย์ที่เป็นคนคิดค้นขึ้นนะครับบางที่จะมีตั้งสิบสองท่าบางที่มีแปดท่าบางที่มีสี่ท่าแต่ว่าหลักการของทุกๆท่านของทุกอาจารย์ที่เขาทำชี่กงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะหนีไม่พ้นสามแบบด้วยกันเป็นวิธีการปรับชี่นะครับวิธีแรกก็คือปรับชี่จากลมหายใจก็คือมีการฝึกลมหายใจเข้าออกนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้การหายใจเมื่อหายใจสมดุลขึ้นมันก็จะนำมาซึ่งการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นอย่างที่สองก็คือการปรับจากท่าทางนะครับการปรับจากการเคลื่อนไหวร่างกายถ้าเกิดว่าเราสามารถเคลื่อนรู้วิธีการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ส่วนหนึ่งถ้าสมมติว่าเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้นก็จะนำมาซึ่งการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นอย่างที่สามก็คือการปรับสภาพจิตใจการทำชี่กงไม่ได้เป็นแค่การเคลื่อนที่ของร่างกายนะครับส่วนหนึ่งก็คืออาจจะต้องมีการฝึกสมาธิหรือว่าจิตใจเนี่ยให้มั่นคงด้วยส่วนหนึ่งก็จะปรับเรื่องของการไหลเวียนเลือดลมได้ครับเท่าที่ทราบมาเรื่องของอาหารการกินไม่ได้มีอะไรที่เป็นเด่นชัดหรือว่าบ่งชี้ว่าต้องห้ามทานอะไรเป็นหลักเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วการฝึกชี่กงเนี่ยก็อาจจะให้ดูแลเรื่องอาหารทั่วไปอย่างที่คนไข้เคยดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอตรงนี้ก็สำคัญเช่นกันครับ